หวาน ไปคุยเลย Google คุย
ก็สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้ว
กราบสวัสดีคุณที่รักทุกท่านนะครับ
ฮะมาเลย มารีวิวกันเลย มา เอาจากคันแดงก่อนแล้วกัน
กับผมมีความยินดีอย่างยิ่ง
เอาคัน แดงก่อนแล้วกันนะ รอแป๊บนึงนะ ก็จะไง เห็นไหมอ่ะ มาดูตรงใหม่กัน มันก็จะเป็นโทนสีนี้ โอ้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  นี่นะ นี่ก็จะเป็นตัวนี้นี่ เกียร์ดับเลย ไอ้เย็บเป็ด
รอสักครู่ครับนะ
ก็จะเป็นประมาณนี้ นะ ประมาณนี้เลย นี่ผมก็ซื้อมาประมาณ890 890นั่นแหละ
จริงดิ
ถูกแล้ว
ใช่เปล่า
ใช่เปล่าพ่อง เนี่ยก็จะเป็นนี่ ให้ดูโลโก้เขา ไม่เห็นไหม ทีวีนะ
เออ Google
ก็ เอาคันใหม่เนาะ คันนี้ก็ไป เอามา คันนี้ ถ้าอยากรู้นี่เจ้าของเขาอยู่ไหนนี่ ขอดูหน้าเจ้าของหน่อย เจ้าของกำลังเครียดอยู่นะ โน้ตบุ๊กเน็ตไม่มี Wi-Fi ก็ติดนะฮะ ดูหน้าเจ้าของฮะขอดูหน่อยฮะ ก็รอนะ มาดูกันเลย
โอ้ยมันเล่นชักว่าวไม่เหรอเกินไปนะ
ก็ คันนี้จะเป็น890เท่ากันนะ ถามว่า เจาะกระบะมันเป็นผลต่อการขับขี่ไหม